ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ7สกินใหม่ที่เตรียมอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยในเดือนตุลาคมนี้นะครับเราก็จะพามาดูว่าสกินไหนนะครับจะมีอุปกรณ์แต่งสกินอะไรบ้างนะครับทั้งกรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นะครับเราก็อีโมจิต่างๆเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่สกินแรกเลยนะครับสกินแรกเลยนะครับนั่นคือสกินของเซฟิร่านะครับสกินนี้เป็นสกินเวฟคนถัดไปนะครับหรือสกินเวฟคนที่5นะครับสกินนี้จะมีในส่วนของท่าเต้นประจำสกินแล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับนี่นะครับกรอบนี้นะ สกินใหม่เซฟิร่าเวฟนะครับ ก็มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับสกินนี้ สกินต่อมานะครับนั่นคือสกินใหม่ของโอเมก้านะครับสกินนี้ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับเป็นสกินที่อยู่ระดับ limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเนี่ย ไม่แน่ก็อาจจะแจกฟรีนะครับสกินนี้สกินต่อมานะครับก็คือสกินใหม่ของแม็กนะครับสกินนี้ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับก็อยู่ระดับ limited เขียวเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอประกาศอีกทีนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าสกินเนี้ยเหมือนจะมีสกินของอลิสเพิ่มเข้ามาด้วยนะ เห็นไหมครับข้างๆจะมีอลิสนั่งอยู่นะฮะ แล้วก็ถือฟักทองนะครับ คล้ายๆกับธีมฮาโลวีนนะฮะอันนี้ก็คือสกินของแม็กนะครับสกินต่อมานะครับก็คือสกินใหม่ของซินิเทรียนะครับสกินนี้เป็นสกินประจำซีซั่นต่อไปนะครับหรือเป็นสกินฟรีประจำ rank ใหม่นะครับสกินนี้จะมีนะครับในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีเหลืองส้มนะครับแล้วก็จะมีอาวุธนะฮะ2ชิ้นนะครับทั้งสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ เป็นสกินที่เมื่อเราอยู่ rank Gold IV ขึ้นไปเราจะได้รับฟรีนะครับสกินนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์สกินต่อมานะครับนั่นคือสกินใหม่ของน้องรูอี้นะครับสกินนี้เป็นสกินนะครับที่มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกรอบโปรไฟล์นะครับเป็นสกินนะครับที่มีการร่วมมือกับเกม HOK นะครับหรือ Honof of King นะครับในส่วนของเวอร์ชัน RV นะครับน่าจะไม่มีคาถานะครับอันนี้ก็คือรูปภาพเปรียบเทียบนะครับใน HOK นะครับมีคาถาแต่ว่าในเกม RV ไม่มีคาถานะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ตามข้อมูลที่เราได้รับมานะครับยังไม่ฟันธงนะครับสกินเนี้ยน่าจะอยู่ระดับ Miracle นะฮะ Miracle ถ้าแบบสุ่มก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า1,000 ปองนะครับแต่ว่าถ้าแบบขายก็ประมาณ890 ปองขึ้นไปนะครับสกินนี้ สกินต่อมานะครับก็คือสกินใหม่ของวีรานะครับสกินนี้เป็นสกินครบรอบ 8 ปี ROV นะครับสกินนี้นะครับจะมีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับแล้วก็สกินเนี้ย จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับในรอบ 8 ปีนะฮะเป็นเซตนะครับถ้าใครเก็บครบมาน่าจะเป็นการครอบครองพวกเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็อีโมจิพวกนี้นะฮะหรือทำภารกิจนะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะท่าวาร์ป อีโมจิเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารนะฮะ สกินต่อมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของยอนนะครับสกินนี้เป็นสกินครบรอบ 8 ปี ROV นะครับสกินนี้จะมีกรอบโปรไฟล์นะครับกรอบด้านขวานะฮะเป็นกรอบโปรไฟล์ของยอนนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นกรอบโปรไฟล์ Happy Birthday นะฮะ ครบรอบ 8 ปี ROV กรอบโปรไฟล์คองนะฮะแล้วก็อีโมจิคองส่วนทางด้านบนนะครับก็จะเป็นป้ายประกาศคิวครบรอบ 8 ปี ROV นะครับอันนี้ก็ต้องไปทำภารกิจเอานะครับน่าจะเป็นการสะสมสกินหรือเปล่านะครับให้ครบจะได้รับป้ายนะ ยังไงก็ต้องรอประกาศจากเซิร์ฟไทยอีกทีนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็คือสกิน Water Pass บทถัดไปของเซิร์ฟไทยนะครับจะมีของจินน่าไอริแล้วก็มากันก้านะครับแล้วก็สกินใหม่ของไอรินะครับจะมีชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือสีคราม สีเขียวแล้วก็สีม่วงนะฮะ แล้วก็ Water Pass ในบทนี้นะครับจะมีกรอบโปรไฟล์นะครับรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็พวกเอฟเฟกต์วาร์ปสังหารเช่าอีโมจินะครับก็ต้องไปสุ่มในกงล้อโชคชะตาเอานะฮะเก็บคะแนนไปสุ่มเอา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนเอฟเฟกต์เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะฮะสำหรับ พวกของจินน่า มากันก้าแล้วก็ไอรีพวกนี้นะครับ ประมาณนี้สวัสดีครับ